สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน อันลิงก์ เอ พี พี วี เอ็น นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะฮะ ลิงก์ตัว ลิงก์ตัวนี้ ลิงก์ตัวนี้นะครับ นี่เนี่ยลิงก์ตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็เข้าเข้าไปใน Google นะครับ Google หาก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะครับ เข้ามาแล้วก็พิมพ์คำว่าโหลด เอ พี พี วี เอ็น นะครับ แล้วก็คลิกอันแรกเลยนะครับ คลิกอันแรกเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ กดดาวน์โหลดอันนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ แต่ว่าของผมโหลดไปแล้ว โหลดเสร็จ ติดตั้งเลยนะครับ อันนี้เป็นแอปโหลดเกมโปรครับ ลายเกมเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จใช่ไหมครับ แล้วคุณให้คุณผู้ชมเข้ามาใน Play Store ครับ Play Store แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็หาเกมที่คุณผู้ชมอยากเล่นนะครับ อันนี้ถ้าเกมใช้เงินมันก็ไปโหลดใน เอ พี พี วี เอ็น ได้เลยนะครับ ฟรีครับ ผมจะเอาเกมอันนี้นะครับ เกม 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 เดี๋ยวนะครับ รอ เกมมัน เกมนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ เอาเกมนี้นะครับ แล้วก็ให้ผู้ชมเลื่อนมากด กด กด กดแชร์นะครับ กดแชร์เนี่ย แชร์เนี่ย แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็มันจะมีแอป เอ พี พี วี เอ็น เนี่ยนะครับ เนี่ย ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันกำลังไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะออกไปก่อน เข้า Play Store ใหม่ เข้า Play Store ใหม่ กดแชร์ใหม่ เอ พี พี ใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้ามันเขียนว่า เอ็ม โอ ดี เนี่ย แปลว่าโปรนะครับ วงเล็บ เอ็ม โอ ดี นะครับ ดูนะครับ เนี่ย เอ็ม โอ ดี นะครับ ข้างบนชื่อมันเลยนะครับ เอ็ม โอ ดี แล้วก็ให้คุณผู้ชมกดดาวน์โหลดอันสีเขียวเนี่ยนะครับ แล้วก็กด C L O S E นะครับ แล้วก็กดอีกนะครับ C L O S E มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันหนึ่งนะครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยว ผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นการโหลดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าโหลดเสร็จมันจะเด้งขึ้นมาให้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมกดติดตั้งเลยนะครับ ตั้งไป รอก่อนนะครับ รอ ผมจะตัดไปตอนที่มันติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเปิดเลยนะครับ แอป แอปเนี้ย แอป เอ พี พี วี เอ็น ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับ ดูนะครับ เงินมันจะเท่าไหร่ครับ ทำไมช้าจังวะ เดี๋ยวผมจะตัดไป โอ้ไม่ ไม่จำเป็นแล้วครับ มันกำลังโหลดแล้วเนี่ย รอนิดนึงนะครับ รอนิดนึง ไม่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะพอดรีเสียงก่อนนะครับ นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นตาหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตายเลยนะครับ เอา เอาให้เล่นครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เขากำลังสอนอยู่ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บ เดี๋ยวผมจะตัดตอนมันเสร็จเลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ดูนะครับ เงิน นี่ครับ กุญแจอะไรเนี่ย เป็นเก้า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 เลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ